กลับไปเถอะไหมคะ
และย้ำว่าชอบแต่คนสูงสูง
เจอแล้วเจอแล้ว
นะ
เจอแล้วยิงในอารมณ์หุ่นน้องนี่ช่างเหมาะสมและเอวบางร่างกลมทรงผมโสพี
อย่างนี้นะไหมคะ
หุ่นนี้ที่พี่หานักพี่นั้นแอบรักตัวน้องเข้าแล้วตอนนี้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 
โอ้โห แหม ควงเอวหน้าดูเลย
ทำไมอ่ะ
อยู่นี้นะไหมคะ
เป็นไงล่ะแม่โฉมยงเราไปเห็นต้องมองแหมทำจะหนี
โอ้โห มือไว
เห็นพี่ทำเหมือนเห็นหมาดูที่ทำท่าเหมือนคนมี
อยู่นี้นะ
ตัวโกงแล้วมันคนมีกรรมแล้วคนเรื่องเขาทำอะไรให้เล่นแบบนี้
หม่อมจะไม่รับนะ
เขาให้ฆ่าพี่ก็ต้องฆ่าถ้าพี่ไม่ฆ่าเขาว่าไม่ดีเขาให้ปั้มพี่ก็ต้องปั้มถ้าพี่ไม่ปั้มมันก็ผิดหน้าที่ไม่
บอกแล้วไหมคะ
ช่วยด้วย
ปั้มน้องแล้วพี่ต้องถูกด่าไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าสอนรามหามาให้พี่เล่นแบบนี้
แบบไหน โอ้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
สาวใหญ่เลย
กูดึงดาวแล้วตอนนี้
ดึงถึงด้วยเหรอ
โอ้ย ไม่ยอมนะแม่ทูลหัวหากไม่ยอมนะแม่ทูลหัว
ช่วยด้วยเสด็จพ่อ
ปีผ้าช่วยรัวให้ไอ้แชมป์ปั๊มที
เอาครับพูดแล้วร้องแล้วไม่ตกลงก็ต้องใช้กำลัง